น้ำจิ้มซีฟู้ดทำขายตวงง่ายๆด้วยทัพพีค่ะ เราเตรียมของให้พร้อมเลยนะคะ วันนี้ใช้ทั้งกระเทียมไทยและกระเทียมจีนเลยค่ะ ก็ตักมาเลยค่ะ สองทัพพี แล้วก็รากผักชี สองรากค่ะ พริกจินดาเขียวนะคะ หนึ่งทัพพีค่ะ อีกทัพพีหนึ่งเป็นพริกขี้หนูนะคะ กับพริกแดง นี่ อย่างละครึ่ง ปุ๊บ ง่ายๆ เกลือค่ะ ครึ่งช้อน ผงมะนาวนะคะ ครึ่งช้อนค่ะ น้ำกระเทียมดองค่ะ สองทัพพี น้ำตาลปี๊บนะคะ หนึ่งทัพพีพูนๆกับอีกนิดนึง แล้วก็น้ำปลาค่ะ หนึ่งทัพพี น้ำมะนาวนะคะ สองทัพพีครึ่งค่ะ ปั่นเลย สูตรนี้ทำขายได้ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ถุงนะคะ ถ้าใครอยากจะปั่นน้ำจิ้มสัก ห้าสิบหกสิบ ถุงก็นี่เลยค่ะ ปั่นสักสองเท่านะคะ แล้วก็แต่งน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยมะนาวฝานแล้วก็พริกค่ะ พริกอย่าทุบนะคะ เพราะว่าเผ็ดอยู่แล้ว เดี๋ยวจะเผ็ดเพิ่มขึ้นไปอีก สวยไหมคะ